วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมบัวสวรรค์ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โอกาสนี้ทรงฟังเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.กราบบังคมทูลรายงานผลการสนองพระราชดำริและแนวทางการดำเนินงานโครงการในระยะต่อไป ทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริให้มีการพัฒนาที่ดินบริเวณติดต่อกับวัดญาณสังวราราม เป็นแหล่งพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ดียิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ได้ประสานหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมดำเนินการสนองพระราชดำริพร้อมทั้งขับเคลื่อนการพัฒนาให้ครอบคลุมในมิติด้านต่างๆปัจจุบันมีคณะกรรมการบริหารโครงการรับผิดชอบในการกำหนดกรอบแนวทางการพัฒนามีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานและมีคณะปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ซึ่งมีผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามสังกัดกรมการส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมีพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานครอบคลุมสามตำบลสองอำเภอได้แก่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงตำบลนาจอมเทียนและตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีการดำเนินงานห้าด้านประกอบด้วยด้านการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติด้านการบริหารจัดการน้ำด้านการสาธารณสุขและผู้สูงอายุและด้านการศาสนาและการศึกษา โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลสัมฤทธิ์ของโครงการทั้งห้าด้านได้แก่ด้านการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพให้ความรู้ด้านเกษตรธรรมชาติแก่เกษตรกรเพื่อให้ปลอดภัยจากสารเคมีและผลผลิตที่มีคุณภาพโดยจัดทำระบบการรับรองมาตรฐานเกษตรธรรมชาติซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกษตรกรผ่านการรับรองจำนวน สามร้อย รายนอกจากนี้ได้รวบรวมพันธุ์พืชที่ดีมาปลูกและปรับปรุงให้ได้พันธุ์ที่ดีและเหมาะสมกับท้องถิ่นซึ่งมีชนิดพืชที่ผ่านการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืชตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวน สิบสาม ชนิด นอกจากนี้ได้จัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินการผลิตปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานรวมทั้งจัดทำแปลงสาธิตการเกษตรโดยนำพันธุ์พืชที่ดีมาขยายพันธุ์และนำไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกรพร้อมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรการจัดการดูแลรักษาแปลงเกษตรและโรงเรือนต้นแบบปุ๋ยหมักเติมอากาศโดยสาธิตการผลิตและการใช้ปุ๋ยหมักเติมอากาศ ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติดำเนินงาน สาม กิจกรรมประกอบด้วย โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรมเนื่องจากการบุกรุกแผ้วถางโดยการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ ปัจจุบันมีป่าในบริเวณพื้นที่โครงการได้รับการฟื้นฟูให้มีสภาพสมบูรณ์ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากกว่า หนึ่งพัน ไร่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอนฟื้นฟูสภาพป่าเพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าปัจจุบันสามารถฟื้นฟูสภาพป่าได้มากกว่า สามพัน ไร่พบว่าสัตว์ป่าที่ได้รับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเช่นไก่ฟ้าชะมดและลิงลมสามารถดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจัดทำศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าในลักษณะสวนสัตว์เปิดเพื่อศึกษาการเพาะเลี้ยงและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์ป่าที่หายากใกล้สูญพันธุ์และสัตว์ป่าเชิงอนุรักษ์เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติรวมทั้งได้แก้ไขปัญหาสัตว์ป่าของกลางและสัตว์ป่าที่มอบคืนแก่ทางราชการปัจจุบันมีสัตว์ป่าในความดูแล ยี่สิบเอ็ด ชนิดจำนวน ห้าร้อยสอง ตัว ด้านการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองบ้านอำเภออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กตามลำน้ำสาขาต่างๆที่ไหลแยกออกจากคลองบ้านอำเภอสำหรับใช้อุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งการสนับสนุนส่งเสริมทักษะและกิจกรรมในการเพิ่มประสิทธิภาพการให้ผลผลิตทางการเกษตร ด้านการศาสนาและการศึกษามีการจัดตั้งมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์สนองพระดำริสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า เพื่อดำเนินการดูแลบำรุงรักษาและซ่อมแซมองค์พระพุทธรูปที่เป็นลายเส้นประทับนั่งปางมารวิชัยตามแบบพระพุทธนวราชบพิตรความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตรหน้าตักกว้าง เจ็ดสิบ เมตรฐานบัวหรือบัวบัลลังก์สูง ยี่สิบเอ็ด เมตร องค์พระพุทธรูปประดับลายเส้นด้วยโมเสกทองที่เป็นปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญให้คงสภาพเดิมรวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาและประเพณีประจำถิ่นได้แก่งานแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นน้องจับเต่าเขาชีจันทร์และประเพณีสงกรานต์ให้ดำรงคงอยู่ และมูลนิธิอเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียนในพระสังฆราชูปถัมภ์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบซึ่งได้รับพระราชานุญาตให้ก่อตั้งในบริเวณพื้นที่ของวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารบนเนื้อที่เจ็ดไร่และได้รับพระราชทานฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และพระราชทานนามอาคารว่าอเนกกุศลศาลาโดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้กำกับดูแล มูลนิธิทำหน้าที่บริหารจัดการและดูแลรักษาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมศาสนาและสาธารณประโยชน์ ภายในจัดแสดงโบราณวัตถุที่เป็นมรดกที่สำคัญของชาติจีนและกระทรวงวัฒนธรรมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนได้มอบให้จำนวน สามร้อยยี่สิบแปด รายการอาทิรถม้าสำริดรูปปั้นหุ่นทหารดินเผารูปปั้นหุ่นม้าดินเผาพระแท่นบัลลังก์ของจักรพรรดิ นอกจากนี้ในทุกวันที่ หก มิถุนายนของทุกปีทางมูลนิธิมีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาในกลุ่มโรงเรียนวิหารเซียนอุปถัมภ์ที่ขัดสนด้านทุนทรัพย์เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันฤกษ์พระราชทาน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมแปลงสาธิตทดลองเกษตรธรรมชาติอาทิการปลูกพืชผักสวนครัวพืชระยะสั้นและพืชผักตามฤดูกาลรวมทั้งการผลิตเมล็ดพันธุ์และกล้าพันธุ์สำหรับจำหน่ายแจกจ่ายให้แก่ราษฎรที่มีความสนใจด้านการเกษตรแบบวิถีธรรมชาติไร้สารเคมี เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงนมัสการสมเด็จพระพุทธญาณเรศพระประธานพระอุโบสถ ซึ่งวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารสังกัดธรรมยุติกานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงมุ่งหวังให้มีวัดเป็นศูนย์รวมศรัทธาของประชาชนสร้างความเจริญทางด้านจิตใจของคนในชุมชนมิให้เสื่อมโทรมตามความเจริญของวัตถุ มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า เป็นองค์ประธานจัดสร้าง โดยนายแพทย์ขจรและคุณหญิงนิธิวดีอ้นตระการพร้อมด้วยบุตรธิดาเป็นผู้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดและได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันมีพระโสพลคณาภรณ์เป็นเจ้าอาวาสวัด และเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรีอำเภอบางละมุงทรงติดตามการดำเนินงานด้านการสาธารณสุขและผู้สูงอายุ โดยโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบในการให้บริการด้านวิชาการและการดูแลส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้สูงอายุมีการบูรณาการทางการแพทย์เพื่อการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุให้การดูแลรักษาผู้สูงอายุโดยทีมสหสาขาวิชาชีพประกอบด้วยแพทย์เภสัชกรมีพยาบาลวิชาชีพเฉพาะทางด้านผู้สูงอายุนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดที่ช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยได้ทุกขั้นตอนพร้อมให้การรักษาแพทย์ทางเลือกเช่นการฝังเข็มควบคู่กิจกรรมธาราบำบัดจิตวิทยาบำบัดและโภชนะบำบัดเพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรคลินิกกายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดซึ่งให้การรักษาทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในที่มีกลุ่มอาการปวดและความผิดปกติทางการเคลื่อนไหวและโรคทางระบบประสาทเช่นปวดกล้ามเนื้อเอ็นอักเสบข้อเสื่อมต่างๆและอาการปวดจากโรคทางระบบประสาทเช่นการกดทับเส้นประสาทโรคหลอดเลือดสมองและโรคไขสันหลังบาดเจ็บ สำหรับงานกิจกรรมบำบัดให้การรักษาโดยการฝึกผู้ป่วยที่มีโรคทางระบบประสาทในกลุ่มที่มีปัญหามืออ่อนแรงใช้งานลำบากกลืนลำบากหรือสำลักจนเสี่ยงปอดติดเชื้อหรือได้สารอาหารไม่เพียงพอและปัญหาทางการรับรู้และเข้าใจของสมองเช่นสมาธิจดจ่อความจำและการสื่อสารซึ่งกลุ่มอาการนี้ก็พบได้ในผู้สูงอายุเช่นกัน พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการฟื้นฟูร่างกายด้วยวิธีธาราบำบัดซึ่งให้การรักษาผู้ป่วยมากว่า ยี่สิบ ปีเป็นการออกกำลังเพื่อการบำบัดในน้ำเพื่อการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุและผู้ป่วย โรงพยาบาลได้ติดตั้งเครื่องมือสำหรับออกกำลังกายในน้ำสำหรับผู้สูงอายุและจัดกิจกรรมกลุ่มในการออกกำลังกายในน้ำเพื่อฝึกการทรงตัวให้ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการหกล้มซึ่งสามารถทำได้ง่ายในน้ำและช่วยลดอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวจะเน้นการฝึกออกกำลังเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อฝึกการเดินฝึกการทรงตัวและฝึกการลงน้ำหนักของร่างกายด้านที่อ่อนแรงเพื่อให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจในการเคลื่อนไหว ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามซึ่งให้การรักษาด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกแบบบูรณาการมีการพัฒนาระบบดูแลผู้ป่วยระยะกลางการนวดประคบสมุนไพรผู้ป่วยในและการดูแลต่อเนื่องในชุมชนผ่านการเยี่ยมบ้าน การใช้สมุนไพรนวดกระตุ้นการกลืนลำบากช่วยให้ผู้ป่วยสามารถกลืนอาหารได้เอง ปัจจุบันโรงพยาบาลได้ร่วมกับวัดและชุมชนจัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลเพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมบัวสวรรค์โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีพระราชดำรัสแก่คณะทำงาน
ที่นี่จะเป็นตัวอย่างของให้ ดูแลรักษา คนประชาชนให้ มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสำเร็จทั้งในด้าน การงานแล้วก็ ทำ หลายๆอย่าง การปฏิบัติอะไรก็ให้ ให้เป็นไปได้ดีก็จะเห็น อย่างที่ งานที่ได้ได้ดูวันนี้ ก็ ก็มี ข้อที่อาจจะต้อง ปรับปรุงเพิ่มเติมอย่างที่เล่าให้ฟังกัน ทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก็เล่าว่าจะต้อง แก้ไขใน หลายๆเรื่องจะเป็นเรื่อง คนเรื่อง จะสัตว์ การศึกษาการประกอบอาชีพก็มี งาน ใหม่ๆเพราะเดี๋ยวนี้ บางทีนอกจาก การ ปฏิบัติงานตาม อาชีพโดยปกติก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวคนเริ่มมา เที่ยวเพื่อ บันเทิงใจบ้างมาเพื่อ มาหาความคิดความรู้ที่จะไป ลองทำลองปฏิบัติ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาท้องถิ่น เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังฮ่องกง Convention and Exhibition Center เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ทอดพระเนตรคูหา Thailand Pavilion ภายในงานฮ่องกง International Film and ที วี Market สองพันยี่สิบสี่ หรือ FIMART สองพันยี่สิบสี่ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กราบทูลเชิญ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ สำหรับงานฮ่องกง International Film and ที วี Market สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจบันเทิงระดับนานาชาติที่มีความสำคัญ และเป็นตลาดซื้อขายคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายภาพยนตร์แอนิเมชัน การว่าจ้างผลิตชิ้นงานและการร่วมลงทุนในการผลิตผลงานร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการ โดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำผู้ประกอบการไทยพร้อมด้วยผู้ประกอบการไทยที่สมัครเข้าร่วมงานด้วยตนเองรวม ยี่สิบเจ็ด บริษัท แบ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชันผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์เข้าร่วมงานเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจรวมถึงแสดงสินค้าและบริการที่เกี่ยวเนื่องรวมทั้งบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้แสดงผลงานบนเวทีระดับโลก ซึ่งคาดว่าจะได้รับการจับคู่เจรจาการค้าไม่น้อยกว่า สองร้อย นัดหมายและเกิดมูลค่าเจรจาการค้าไม่น้อยกว่า แปดร้อย ล้านบาท สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดการจับคู่เจรจาการค้าจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คู่ ประเทศคู่ค้าสำคัญได้แก่ จีน ไต้หวัน เกาหลีใต้ เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย และญี่ปุ่น ทั้งนี้ภาพยนตร์ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่กระทรวงพาณิชย์มุ่งเน้นสร้างโอกาสและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย สู่การเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์อันดับต้นของเอเชีย ตลอดจนเป็นหุ้นส่วนธุรกิจหรือผู้ให้บริการกับอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงต่างประเทศ ผลักดันการขยายตลาดและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้แข่งขันได้ในเวทีโลก ซึ่งการเข้าร่วมงานจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจเกี่ยวเนื่องไทยสู่ตลาดโลกและสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการยกระดับเศรษฐกิจผ่านการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์และวัฒนธรรม อันจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยและกระตุ้นเศรษฐกิจ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่นายจิรายุอิศรางกูรณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่จัดโดยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยส่งสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น โครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ สี่ มีพระภิกษุร่วมฝึกอบรม เจ็ดสิบสาม รูป เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็น สาม ระยะคือ ฝึกภาควิชาการธรรมนิเทศ ฝึกภาคปฏิบัติ ศีลวิสุทธิ และฝึกภาคธุดงควัตร เพื่อให้พระภิกษุมีความรู้ความเข้าใจ เพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติกรรมฐานตามหลักปฏิฐานสูตร